รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Viewfinder ครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำที่จังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับเชียงใหม่นี่นะครับถือว่าเป็นดินแดนสวรรค์ของคนที่ชอบในเรื่องของการเดินทางแบบ adventure เพราะมีกิจกรรมให้เราทำเนี่ยมากมายนะครับเป็นกิจกรรมในช่วงหน้าฝนครับดูจากการแต่งตัวของผมแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมต้องออกเดินทางด้วยเจ้าสองล้ออย่างแน่นอนผมว่าถูกใจหลายๆคนนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปในเมืองสวรรค์ของคนรักอิสระไปดูกันครับว่าจะสนุกและตื่นเต้นขนาดไหนไปพบกับเพื่อนร่วมทางของเรากันก่อน
ถ้าพูดถึงการเดินทางท่องเที่ยวในฤดูฝนนี้นะครับ หลายคนอาจจะส่ายหน้าและก็นึกในใจอยู่ว่า เฮ้ย อยู่บ้านดีกว่า แต่สำหรับ Viewfinder ฤดูฝนมันมีความลับซุกซ่อนอยู่ภายใต้ความมืดครึ้มของเมฆ ตื่นเต้นไปกับการเดินทางสัมผัสความท้าทายกับ Viewfinder ในวันนี้ รับรองว่าสายฝนจะไม่ทำให้คุณนั่งเหงาอยู่แต่ในบ้านอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภูริ
มา คุณเป็กกี้ วันนี้จะออกทริปกันครับ ก็ให้เป็กกี้เนี่ยช่วยดูแลรถให้ เพราะว่ารถที่เราจะใช้วันนี้เนี่ย Ducati Monster ข้อดีของ Monster นี่คืออะไร
Monster เนี่ยผมคิดว่าเป็นรถที่เหมาะการใช้งานชีวิตประจำวันก็ดี
เออ
เหมือนขี่ในเมืองก็คล่องตัว
เออ
ออกทริปเดินทางไกลก็ไม่น่าเกลียด เพราะอัตราเร่ง
เออ
torque เวลาขึ้นเขาลงเขานี่ใช้ได้เลย
อย่างนี้นี่เขาเรียกว่ารถสไตล์ไหนก่อนดีกว่า
มันเป็น naked นะครับ naked
Naked Bike ก็คือเป็นสปอร์ตกึ่ง
ใช่
Naked ก็คือไม่มี fairing ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็จริงๆแล้วอยากให้ดูประวัติความเป็นมาของ Monster อันนี้เรามีเกือบทุกรุ่นเลยนะ มีมีตั้งแต่แบบรุ่นแรกๆ
ใช่ฮะ
อันนี้คือแบบน่าจะเป็น body ยุคแรกๆ แต่นี่ก็เป็นตัวรุ่นเทพเลยนะ
ใช่เป็นโฉมแรกเลยเป็นโฉมแรกแล้วอันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายใช่เป็นตัวที่ดีที่สุดก่อนจะพัฒนามาเป็นตัวใหม่
เออโฉมแรกแต่นี่เป็นตัวสุดท้ายใช่ไหม อันนี้คือเอส โฟร์ อาร์ เอส ก็จุดเด่นของเขาก็คือว่าเฟรมถักอันเนี้ยใช่ไหมที่เราจะเห็นที่เขาจะโชว์คลัตช์เป็นคลัตช์แห้ง
ใช่คลัตช์แห้ง พิเศษก็เป็น Öhlins หน้าหลังเลย
อืมเนี่ยเสียงยังมีเสียงแค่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 เงี้ย
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องเป็นไฟกลม Monster เนี่ยจะไม่มีไฟเหลี่ยมไฟแหลม จะกลมแต่จะปรับไปเรื่อยๆถูกไหม
ใช่อันนี้เริ่มรีแล้ว
อันนี้เริ่มรีขึ้นหน่อย
เริ่มมีลูกเล่นมีอะไรจะไม่คลาสสิกเท่าไหร่แล้ว
อันนี้จะทรงมันจะสั้นขึ้นถูกไหม
ใช่
อันนี้นี่คือตัว เจ็ดเก้าห้า
ใช่อันนี้เจ็ดเก้าห้า
อ่า
นี่ก็จะเป็นเจ็ดเก้าหกอันนี้ก็จะเป็นโปรอาร์ม
เจ็ดเก้าหก อันนี้มาถึงรุ่นล่าสุด
ใช่ ใช่แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
นี้หน้าตาก็เปลี่ยนไปเยอะเลย
เออนี่เพราะว่า
ผมว่ามันจะคล้ายๆ cruiser แหละ
ถังมันใหญ่ขึ้นนะ แต่ความคล่องตัวยังเหมือนเดิมไหม
ใช่ ยังไง
ต้องลองดีกว่า
ใช่วันนี้ต้องลองดู
พูดมากไม่ได้ เดี๋ยวไปลองดูก่อนนะครับ แล้วจะบอกว่าความแตกต่างของแต่ละรุ่นนี่มันเป็นยังไง เขาบอกว่าถนนที่เชียงใหม่เนี่ย มีถนนลัดเลาะบนเขาที่สวยงามมากๆ วันนี้เป็กกี้จะพาผมไปแถวไหน
วันนี้เราไปเส้นเสมิงก่อน
อ่า
แล้วก็ไปลงแม่ริมดีไหมฮะ
อ่า
แล้วก็ไปเขื่อนแม่งัดไป Mountain Fort
อ่ะไปลุยกัน ข้อดีของรถรุ่นนี้ครับ สามารถปรับโหมดได้ จะเป็นโหมดสปอร์ต โหมด touring โหมด urban แรงม้าจะต่างกัน วันนี้เราไปแบบชิลๆ เอาโหมดแบบ touring ไปก่อน
การที่เราปรับเป็นโหมด Touring เนี่ยเวลาขับเดินทางแบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างนุ่มนวลแต่เวลาบิดเนี่ยก็จะมีพละกำลังมาพอสมควรแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตดูนะครับ แรงม้าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับและเราสามารถเปลี่ยนโหมดกลางทางได้เลยตอนที่เราขับรถอยู่เพียงแค่ปิดคันเร่งและเปิดคันเร่งใหม่
เราออกเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ วิ่งถนนเลียบคลองชลประทาน เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอเสมิง วิ่งตรงมาสักพักหนึ่งก็จะถึงร้านเสพสินกลิ่นกาแฟบ้านนอกครับ
เอาละครับ ตอนนี้จุดพักแรกของเรา เสพสินกลิ่นกาแฟบ้านนอกนะเป็นร้านกาแฟดัง ถ้ามาหน้าไฮที่ไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้คุณจะไม่มีที่นั่งเลย ฉะนั้นการมาเที่ยวในช่วงหน้าฝนเนี่ยปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แล้วก็เราจะได้เสพธรรมชาติอย่างเต็มที่ครับ
พักจิบกาแฟกันพอประมาณแล้วนะครับ เราออกเดินทางกันต่อสู่จุดหมายของเราในวันนี้กันดีกว่าครับ
มาหน้าฝนแบบนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับฝนตกเราต้องไม่ประมาทครับเราต้องค่อยขับเจ้าแปดสองหนึ่งคันนี้เนี่ยมี traction control ครับถ้าล้อของเราเนี่ยลื่นออกนอกทางไปเนี่ยมันจะตัดความเร็วของรถทันทีทำให้รถเนี่ยกลับมาอยู่ใน traction ได้เหมือนเดิมรวมถึงเบรก เอ บี เอส เราก็สามารถใช้ได้บนภูเขาแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของเจ้า Monster แปดสองหนึ่งครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวบริเวณจุดชมวิวเสมิงนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเสมิงครับ ก็จะเป็นจุดที่เราขึ้นมามองเห็นอำเภอเสมิงอยู่ทางด้านล่าง แล้วก็จะเป็นทิวป่าป่าของอำเภอเสมิงที่อุดมสมบูรณ์มากๆ มาหน้าฝนก็จะสวยไปอีกแบบเนาะ เราก็จะมองเห็นเป็นเมฆ เป็นหมอก เป็นฝนตกตามหย่อมต่างๆ อันนี้อยากให้ดู อันนี้เป็น แปดสองหนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Monster แปดสองหนึ่ง ที่เขามาเปลี่ยนท่อแต่งแล้ว ถ้าเปลี่ยนท่อแล้วเสียงดังไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล ก็ถือว่ายังไม่ผิดกฎหมาย จาก original แบบนั้นก็มาเป็นแบบนี้ได้นะ มันแล้วแต่ชอบจริงๆ Monster เนี่ยหลายๆหลายๆรุ่นหลายๆยุคเนี่ยมันสามารถไปด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนดูยังไงก็ยังเท่ เอาละเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อครับ ไปที่บริเวณเขื่อนแม่งัดกัน ลงไปทางแม่ริม แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปประมาณสักสามสิบกิโลเขาน่าจะถึงไปครับ
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max Super Daylight Ducati Thailand